Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องปังๆ เรื่องดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น และส่งผลให้เรามีกำลังใจนะคะในการดำเนินชีวิต ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับคนทุกราศีค่ะ วันนี้เรามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวภาพรวมที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีทั้งหมดแค่ ยี่สิบแปด วันแล้วจะมีอิทธิพลเรื่องใดเกิดขึ้นกับเราบ้าง เดี๋ยวเรามาร้อยเรียงตามตำแหน่ง และการอ่านไพ่แบบยิปซีระบบตีปัจจะค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot
เรามาว่ากันที่ชาวราศีเมถุนนะคะ หรือชาวลัคนาราศีเมถุนฟังไปด้วยกันได้กับเรื่องราวเจาะลึกดวงรายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกเก้า ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ในจังหวะของดวงชีวิตของคุณในเดือนสองกุมภาตัวตนของชาวราศีเมถุนนะคะ คือคุณเป็นคนมีความมั่นใจนะ และต้นปีที่ผ่านมาคุณก็มีคบเพลิงในใจนะ ค่อนข้างจะแบบมีความมั่นใจ แต่พอเข้าเดือนเนี้ย ความมั่นใจของคุณมันเบาลงอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ และในเดือนนี้นะคะ จริงๆแล้วความมั่นใจของคุณในเรื่องของการงานและการเงิน คือมันยังเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนที่ดี แต่ว่าตัวของคุณนั้นเป็นคนที่มีความกดดันตัวเอง สร้างแรงกดดันตัวเอง ปรารถนาให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ สิ่งที่ได้รับมอบหมาย สิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ ต้องไปในทิศทางที่ดีหรือประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วนะคะ คุณมีพื้นดวงในเฉพาะเดือนนี้นะคะ คุณมีจุดคิดมากหลายเรื่อง มีจุดให้ลังเลใจในการตัดสินใจหลายเรื่อง ประกอบกับกดดันตัวเอง จึงทำให้คุณกลายเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่มั่นใจในเดือนนี้ ทั้งๆที่มกราที่ผ่านมาคุณก็เลิศๆอยู่นะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนค่ะ ในภาพรวมเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราว มีโครงการ มีโปรเจกต์ หรือมีดวงงานเข้ามาทำให้คุณคิดมาก แต่ที่คุณจะคิดมากที่สุดและพีคที่สุดนะคะ ก็คงไม่พ้นเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นสิ่งที่คุณยังคงกังวลใจและก็คิดมากอยู่ ขนาดบางคนนะ มีเงินนะ มีความมั่นใจ เช็ครายละเอียดของคุณหมอที่จะทำศัลยกรรมความงามนะ พอถึงเวลาทำคุณไม่มั่นใจ นี่แหละค่ะ เขาถึงได้บอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีเมถุนตัดสินใจไปแล้ว จะเกิดความลังเลเสมอ จ่ายเงินไปแล้วเกิดความลังเล พอยังไม่จ่ายก็ลังเล พอจ่ายแล้วก็ลังเล อ้าว ไม่น่าเลย อะไร ต้องระมัดระวังการคิดมาก การตัดสินใจที่รวนเรของเราในเดือนนี้เกี่ยวพันกับดวงการเงินให้มากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมว่าการเงินของคุณเนี่ยมันก็มีเหตุและผลนะคะ ในเรื่องของการเขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีการย้ายที่ทำงาน และเกิดการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนก็เป็นสิ่งที่ดี บางคนอาจจะเปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนแผนก หรือลาออกมาเลยกลับบ้านทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ งานของคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับการโคจรของการเดินทาง การโยกย้ายนะคะ การปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้ใกล้ที่ทำงาน หรือการออกไปเลยจากตรงนี้ เปลี่ยนงานใหม่ไปเลย เปลี่ยนที่อยู่ไปเลย เปลี่ยนจังหวัดไปเลย เปลี่ยนประเทศไปเลย ในเรื่องของการทำงาน การเรียนการศึกษาแม้กระทั่งธุรกิจก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ ภาพรวมดวงการงานของคุณไปในทิศทางที่ดี และตลอดเส้นทางของดวงงานมักจะต้องถูกจ่ายไปเรื่องของการค่าสังคมนะคะ คอนเน็กชันใหม่ๆ สังคม กลุ่มเพื่อน และอาจจะมีเรื่องของการเติบโตของธุรกิจบางอย่าง หรือการผุดไอเดียสร้างธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นในชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ แต่ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ดี แต่คุณกดดันค่ะ ยิ่งสิ่งไหนก็ตามที่เป็นธุรกิจที่คุณลงทุนด้วยกำลังทรัพย์และกำลังแรง แล้วก็ เอ่อความตั้งใจของคุณน่ะนะคะ ยิ่งกดดันทำให้คุณลังเลไปหมดเลย ช่วงเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณอาจจะนอนหลับไม่เต็มที่นะ กังวลแล้วก็คิดมาก ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องนำกลับมาคิด ก็จะกลับมาคิดมากนะคะ บอกแล้วการคิดมากเรื่องการเงินนะคะ กับการคิดมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเพื่อน เพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดของคุณอาจจะมีประสบปัญหานะคะ และปรารถนาที่จะให้คุณเข้าไปช่วย ช่วยด้วยแรงกาย ช่วยด้วยให้คำแนะนำ ช่วยให้มาหาเป็นเพื่อนคุณ หรือช่วยแม้กระทั่งด้านการเงินก็จะปรากฏขึ้น ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเพื่อนจะหาเงินมาคืนคุณได้ ถ้าเขาเอ่ยปากยืมคุณแล้วซึ่งเป็นเพื่อนสนิทด้วย บอกได้เลยนะคะว่าคุณมีเกณฑ์ช่วย แต่คุณไม่มีเกณฑ์ได้เงินคืน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก แต่ถ้าคุณมีครอบครัว มีคนต้องดูแล มีภาระนะคะ คุณโดยลำพังคุณอะไม่กล้าที่จะปฏิเสธเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนมายืมตังค์ในเดือนนี้ แต่คุณสามารถอ้างบุคคลอื่น ว่าเขาไม่อนุญาต เอ้ยแม่ไม่ให้อ่ะ เอ้ยแฟนไม่ให้ สามีไม่ให้ เอ้ยไม่ได้เลย มีค่าใช้จ่ายลูก คุณมีสิทธิ์อ้างเหตุและผลอื่นค่ะ และอาจจะช่วยตาม ตามความเป็นเพื่อน เออ อาจจะไปไปอยู่เป็นเพื่อน หรือซื้อข้าวไปฝาก หรืออาจจะช่วยได้เงินก้อนหนึ่ง แล้วก็บอกเพื่อนว่าไม่จำเป็นต้องคืน ซึ่งอาจจะเป็นก้อนที่ไม่ได้มากมาย อย่างที่เพื่อนต้องการร้องขอกับเรา ก็จะเป็นทางหนีทีไล่ที่ดี ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนทวงคนไม่เป็น เกรงใจไปหมด คุณก็อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงของเดือนนี้ และไม่ควรไปค้ำประกันหรือเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้กับเพื่อนสนิทมิตรสหายในเรื่องของเขาในปัญหาของเขา ถ้าเราไม่ใช่สมการหรือว่าปัญหานั้นๆ คุณจะอยู่รอดปลอดภัยในเดือนนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้ ในตำแหน่งของ เอ่อ พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณน่ะนะคะ แหมช่วงนี้คิดมากหลายเรื่องเนาะ เงินก็เออ นะ นิดๆหน่อยๆก็มีเรื่องจ่ายนะคะ งานคุณดีนะ คุณไม่ต้องกดดัน คุณเบาสมองเรื่องงานได้เลยนะคะ แต่คุณไปรอบคอบการเงิน รอบคอบเรื่องการช่วยเหลือบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวคุณ รวมถึงนะคะ ต้องพูดแบบนี้ เราพยายามเตือนละ เราพยายามเตือนพ่อแม่เรา ญาติพี่น้องเราอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ฟัง อ่ะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงของการไม่ฟังคุณนะคะ พ่อดื้อจังเลย รู้ว่าตัวเองป่วยยกตัวอย่างนะคะ บอกไม่ให้เดินก็เดิน อ้าวแม่บอกไม่ให้กินหวาน เป็นเบาหวานอยู่ก็กิน คือช่วงเนี้ยครอบครัวอาจจะมีความดื้อรั้นหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลให้คุณน่ะ ต้องมีแบบการว่าใน หรือตำหนินะคะ หรืออาจจะ พูดด้วยความปรารถนาดีในหลายๆน้ำเสียงก็ได้ ก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้ ดังนั้นนะคะ มันก็เลยอาจจะอีลุงตุงนาง จนทำให้คุณกลายเป็นคนกังวลใจหรือคิดมากในเดือนนี้นะคะ เอาเป็นว่า เรา บอกแล้ว เราพูดแล้ว ท่านจะทำหรือไม่ทำ มันเรื่องของท่านแล้ว ก็เอาเป็นว่าท่านคงระวังตัวของท่านเองนะคะ ใครก็ตามที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะพูดอะไรไม่ฟังนะคะ เตือนอะไรไม่เชื่อ เราได้ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะยิ่งคุณพูดเขายิ่งเดินหนีออกจากคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือดูเขาห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ เตือนแล้วก็คือจบนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ครอบครัว แต่ถ้าครอบครัวของคุณนะคะ เข้ามานะคะ พัวพันกับความ กับ เอ่อ กับเรื่องของลูกคุณนะคะ ทำไมไม่เรียนตรงนั้น ทำไมไม่สอนตรงนี้ บางที คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ได้นะคะ ในช่วงของเดือนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่สนับสนุนดวงคุณได้ก็คือดวงงานที่ดีกับคู่ครองที่ดี สังเกตให้ดี ถ้าหมายถึงคู่ครองที่ดี นั่นหมายถึงถ้าคุณเป็นคู่รักแล้วจะมีงานมงคลสมรส คุณกับคู่ครองคุณคุยกันรู้เรื่อง แต่ญาติฝ่ายคุณญาติฝ่ายเขาอาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะ เรื่องสินสอดทองมั่น แต่ถ้าเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วนะคะ มีลูกออกมาอูแวะอูแวะ ครอบครัวคุณครอบครัวเขาอยากเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานกันคนละแบบ เอาละค่ะ อีลุงตุงนางกันละทีนี้นะคะ ไม่ได้นะ ไอ้ตรงนั้นฉันว่าเนี่ยแหละค่ะ ก็กลายคุณกับคู่ครองจะเป็นคนกลาง ในขณะเดียวกันเพื่อนสนิทมายืมเงินคุณ คู่ครองคุณอยู่ในตำแหน่งดีค่ะนะคะ คุณอ้างคู่ครองอ่ะเข้าใจแหละ เพื่อนคุณก็อาจจะมองคู่ครองคุณไม่ดี แต่คุณก็ไม่ได้เสียทรัพย์ คุณอาจจะปรึกษาคู่ครองว่าเดี๋ยวฉันจะลองพูดแบบนี้นะ เพื่อให้คู่ครองคุณได้รับรู้รับทราบ ก็ถือว่าคุณกับคู่ครองรู้กันดีอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เป็นความโชคดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีเมถุนนะคะ คือหนึ่งเชื่อตัวเอง สอง คู่ครองตกตำแหน่งเป็นเกียรติเป็นศรีเป็นดวงสนับสนุนนะคะ ตำแหน่งเสียที่เกี่ยวพันกับคน ความสัมพันธ์กับคนก็คือเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ ญาติพี่น้อง แล้วก็วงศาคณาญาตินะ เราเอ่อญาติพี่น้องกับคนที่เป็นบริวารลูกน้องลูกจ้างนะ ดื้อซนลูกก็ดื้อนะ ช่วงนี้นะ เลี้ยงหมาหมาก็ดื้อนะ แง้มเข้าแง้มขาคุณอีก จึงจะบอกว่า กลุ่มที่เป็นคนเนี่ยค่ะ ที่เป็นเพื่อนสนิทเอ่ย ครอบครัวเรา และแม้กระทั่งลูกหรือลูกน้องเนี่ย มักจะค่อนข้างดื้อซนในช่วงของเดือนนี้ รั้นไม่ฟังสร้างปัญหา นะคะ แต่โชคดีที่คุณได้พลังงานของคู่ครองกับหุ้นส่วนดี จึงส่งผลให้ทุกอย่างเนี่ย มันยังมีทิศทางไปอย่างราบรื่นนะคะ ก็ถือว่าดีในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ เอ่อ เราควรใช้ชีวิตยังไง เชื่อตัวเองค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราปล่อยวางได้ ก็ขอให้ปล่อย อะไรที่มันยังไม่ได้เกิดณปัจจุบันนี้ เราก็จัดการสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า แล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิด เราก็ว่ากันไปตามจังหวะเวลาและสเต็ปที่มันจะเกิดเรื่อง มันจะทำให้คุณเบาหัวและเบาสมองด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่คู่ครองอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นลาภเป็นยศเป็นเงินเป็นโชคลาภนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะได้เรื่องของคู่ครองที่ดี คนโสดเจอคู่ครองที่ดีนะคะ คนมีคู่แล้วเจอคู่ครองที่ดี ถ้าคุณมีหุ้นส่วน หุ้นส่วนก็ดีด้วย หรือถ้าคู่ครองของคุณเป็นหุ้นส่วนเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ จะคุยกันรู้เรื่อง คุยกันราบรื่นในช่วงเวลานี้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าความสุขที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยสำหรับตัวคุณคือการปล่อยวางนะคะ แล้วสองทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ อะไรที่ไม่ถนัดให้ลองฝึกฝนดู คุณจะทำในสิ่งที่มันไม่ถนัด แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย และไม่ควรกดดันตัวเองให้มากนัก และคนอื่นทุกข์ ถ้าคุณรักเขามาก คุณจะทุกข์ไปด้วย อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง จงอยู่บนพื้นฐานของตัวเอง เป็นกำลังใจให้คนที่เรารักอย่างห่างๆห่วงๆ เท่าที่เขาร้องขอ แต่ไม่เอาใจเราไปกระโดดใส่ เขาเครียดเราเครียด มันจะส่งผลให้คุณเครียดไปใหญ่นะคะ ยิ่งถ้าชาวราศีเมถุนบางคนน่ะ เป็นพวกนอนไม่หลับอยู่แล้ว หรือเป็นไมเกรนอยู่แล้ว อาจจะเกิดเรื่องของโรคภัยพวกนี้มันผุดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าอยู่บนเรื่องราวของเราก็พอแล้วนะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของอาชีพที่โดดเด่นคืออาชีพที่ทำงานแบบมี partner คู่หูนะคะ มีหุ้นส่วนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะ งานนะคะที่เกี่ยวพันกับการเดินทางนะคะ การระบบการขนส่งนะคะ การขนส่งทางบกทางเรือทางอากาศ ถ้าใครทำงานด้านนี้หรือเป็นเจ้าของกิจการไปในทิศทางที่ดี Import Export นะคะ ก็ยังไปได้นะคะ หรือคนที่ทำเกี่ยวพันกับธุรกิจรถนะคะ รถทุกประเภท หรือรถที่คือโดยเฉพาะรถที่ใช้ใช้สำหรับต่างจังหวัดอะค่ะ พวกรถไถนา รถจักรไฟฟ้า เครื่องมือการเกษตรนะคะ เนี่ยมันค่อนข้างจะบูมเกี่ยวกับการเกษตร ปุ๋ยนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร อ่ะ อันเนี้ยให้คุณลองไปประชาสัมพันธ์เรื่องของการเกษตรดูนะคะ และคุณสามารถทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและทำออกมาได้ดีนะ เช่นพวกบางคนลุกขึ้นมาปลูก ปลูกเรื่องของดอกไม้ ขายดอกไม้ เพาะพันธุ์ เพาะชำต้นกล้า มีโซเชียลของตัวเอง ขายต้นไม้ต้นเล็กๆ มีโอกาสทำกำไรกำไรสะสมไปเรื่อยๆ ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ บางคนทำธุรกิจเกี่ยวพันกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ขออนุญาตนะคะ พวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของบาร์โฮสนะ โอ้ย ก็ยังฟู่ฟ้าอยู่นะ เออ ใครทำบ้าง เออ ชาวราศีเมถุนใครทำยกมือบอกนะคะ แต่ต้องอัดฉีดเรื่องของการประชาสัมพันธ์ดีๆ แต่ว่าคนทำโพสต์ทำเกี่ยวกับบาร์หนุ่มบาร์สาวแบบเนี้ยนะคะ เด็กในการ control ของคุณน่ะมักจะดื้ออยู่ไม่ทน มันก็จะมีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนไปด้วย อ่ะ มันก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ถ้าคุณอยู่บนความรู้สึกของคุณ ทำอะไรไม่เดือดร้อนใคร เรื่องของใคร คนคนนั้นต้องจัดการเอง คุณจะไม่เครียด แต่ถ้าคุณเอาทุกคนทุกข่าวทุกเรื่องมาใส่ตัวเอง คุณจะเครียดและจะหม่นหมองนะคะ อาชีพที่อาจจะดูลดทอนลงมาคืออาชีพที่เกี่ยวกับพวกนางแบบนะคะ อาชีพนางแบบวงการบันเทิง ถ้าเป็นราศีเมถุนนะอาจจะมีความลดทอน มีแสงที่เบาลงนะคะ เราจากคนที่มีแสงเหมือนหน้าสื่อมันหายไปไปเป็นเรื่องอื่นไปหมด เราจะดูเบาลงนะคะ ชาวราศีเมถุน เพราะฉะนั้น หาช่องทางที่จะพลิกออกมาให้มีแสงเหมือนเดิมเนี่ย เราอาจจะต้องทำในสิ่งอื่นรอบๆด้านด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ ทีนี้เรา อันนี้คืออาชีพนี่คือบอกพอสังเขปพอเป็นภาพรวมนะคะ ส่วนใครก็ตามที่คาดหวังเรื่องโชคลาภ คุณจะได้โชคลาภเรื่องงาน สตรีนำพาโชคลาภเรื่องงานมาให้นะ สตรีสูงศักดิ์นะคะ หรือมีวัยวุฒิหรือคุณวุฒิเหนือคุณจะนำพาความสำเร็จมาให้ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เพศชายมีอำนาจมีบารมีเหนือคุณ เจ้านายคุณก็ว่าไปนะคะ หรือใครก็ตาม คนนี้จะเป็นอุปสรรคกับคุณ คุณจะได้คุณกับเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ และอย่างที่บอกไปค่ะ ไม่ใช่เรื่องเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ไอ้พวกเพื่อนบ้าน ใครก็ตามที่เป็นราศีเมถุน เจอพฤติกรรมเพื่อนบ้านที่ไม่น่ารัก ส่งผลให้คุณกังวลใจเครียด มีโอกาสเกิดปากเสียงนะคะ แต่การเกิดปากเสียงไม่ใช่วิวาทะที่จะเกิดเพราะคุณกับเขา แต่เพราะคุณไปบอกให้ภาพรวมส่วนกลางรู้อาจจะเป็นแบบชุมชนรู้ นิติบุคคลรู้ ให้เขามาจัดการนะ ดวงของคุณไม่ควรปะทะกับใคร เพราะว่าคุณเป็นคนคิดมาก พอคุณตั้งใจพูดเหตุผล พอเขาสะท้อนกลับมาด้วยพลังงานลบอย่างแรง คุณจะกลับมาเครียดและเครียดมาก ดังนั้นจงหาคนกลางไกล่เกลี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนใครปรารถนาอยากจะออกรถใหม่นะ จังหวะเดือนที่จังหวะดีๆของคุณในการออกรถใหม่จะเป็นช่วงต้นเดือนค่ะ วันเวลาของชาวราศีเมถุนน่ะในการทำกิจการใดๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ จะโดดเด่นที่สุดคือต้นเดือนนะคะ ลากยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจังหวะดีหมดเลย หลังจากนั้นอาจจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่ามากๆหน่อยนะคะ อาจจะมีอายุคนปัญหาอายุน้อยกว่านะคะ ส่วน ใครคาดหวังอยากจะมีบุตรนะคะ มีบุตรมีโอกาสไหม เพราะว่าตำแหน่งคู่ครองคุณตกเกณฑ์อละอลามเลยดีมากๆ คู่ครองให้โชค คู่ครองให้ข้อคิดที่ดี คู่ครองย่อมให้บุตรที่ดีในปีนี้ด้วยค่ะ ในเดือนนี้ด้วยนะคะ นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นพยายามอย่าให้ตัวเองหม่นหมอง แต่งตัวเสริมอยู่ตลอดเวลา คุณมีโอกาสเจอสังคมใหม่ๆ คอนเน็กชันใหม่ๆ ส่งผลให้คุณได้เกิดช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ ในโลกออนไลน์ได้ด้วย หรือช่องทางการสร้างรายได้เสริมด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็มีเกณฑ์ได้ แต่อย่าทำตัวให้ตัวเองหม่นหมองนะคะ สีต้องห้ามของคุณไม่ เราไม่ได้ดูพวกสีกาลกินีนะคะ แต่ถ้าเรายึดราศี สีต้องห้ามของคุณในรอบนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เน้นย้ำเลยนะคะ ไม่ควรใช้เฉดสี อ๋อ สี เขาเรียกสีพาสเทลอะค่ะ สีจะ จะเขียวก็ไม่เขียวอะไร คือคุณจะใส่อะไรคุณให้มันชัดเจนเป็นสีสีไปเลย อันนี้จะดีมากๆ ฟ้าอมเทา เขียวตุนตุน ไม่เหมาะค่ะ ถ้าจะใส่อะไรก็ใส่ให้มันเป็นสีฉูดฉาด ไม่งั้นก็ขาวไปเลย เป็นแม่สีไปเลยจะดีมากๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย หรือกดแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานค่าครูที่ฟังการอ่านไพ่ด้วยความเป็นมิตรจิตมิตรใจนะคะ หรือถ้าใครเอ็นดูต่อสายบุญนะคะ ใน description มีเรื่องราวของ เบี้ยใบ้รายทางให้คุณได้สนับสนุนนักพยากรณ์ด้วยความเอ็นดูค่ะ กดปุ่มขอบคุณได้หรือสมัครช่องสมาชิกเพื่อรู้ว่าการอ่านไพ่เป็นอย่างไร เพื่อเสริมศักยภาพของคุณเองค่ะ รวมถึงเราก็จะหาปฏิทินนะคะ เลขเด็ดต่างๆมาฝากไว้ในช่องสมาชิกด้วย วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ